เฮ้ ไง เอาละครับผมบอกเลยตอนนี้ผมเพิ่งปิด stream มาสดๆ ผมมาไล่ข้อมูลแล้วก็สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับไอเทมใหม่ Accelerator แล้วก็ Drive Lane แล้วนะครับ บอกเลยว่า Held Item ใหม่นะครับ มันน่าสนใจมากจริงๆ และมันเป็นหนึ่งใน Held Item ที่ผมบอกเลยว่าใครมีทรัพยากรควรจัดมาใช้จริงๆครับ เพราะว่ามันดีมากจริงๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เอาละครับ อันดับแรกมาพูดถึงในส่วนความสามารถของมันก่อนนะครับ ในความสามารถของมันไม่ว่าจะเป็น Drive Lane หรือ Accelerator นะครับ ทั้ง 2 ชิ้นนี้นะ ถ้าใครจะอัพนะครับ เลเวล 30 ก็เท่ากับชิ้นอื่นเลยก็ประมาณ 2,600 2,700 แล้วกัน 2,700 ในส่วนของ Item Enchanter ต่อ 1 ชิ้นนะครับ ความสามารถของมันก็คือ เวลาเราทำการ Assist นะครับ เราจะได้ stack 1 stack ถ้าเราทำการน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ จะได้2 stack นะครับ โดยเราจะสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดถึง 10 stack โดยแต่ละ stack นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 1.2% สูงสุด 12% เพราะ 10 stack นั่นเอง Drive Lane นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีเวท Accelerator นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพครับ ทีนี้ถ้าถามผมว่ามันจะแบบไอเทมชิ้นเนี้ยมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์มันต่างจากไอเทม Dunk มันจะแรงเท่าไอเทม Dunk ไหมคำตอบคือ แรงน้อยกว่าหรือเท่ากันครับ มีบางกรณีเท่านั้นที่จะแรงกว่า ซึ่งมันจะอยู่ในส่วนของสาย speedster หรือว่า Attacker Damage top top ที่เลเวลตันแล้วเท่านั้นมันถึงจะแรงกว่านั่นเองเนาะมาพูดถึงในส่วนของ Tier List Held Item ใหม่กันก่อนครับสำหรับ Drive Lane นะครับ ผมบอกเลยผมให้มันอยู่ที่ tier เทพนะครับ แต่เทพเฉพาะบางกลุ่มนะ จริงๆ คือการมาของ Drive Lane นะครับทำให้ White Glasses เนี่ยตกไปอยู่ใน tier เก่งเลย แล้วในส่วนของ Drive Lane เนี่ยเข้ามาแทนที่ White Glasses ไปเลยครับ Accelerator ไอเทมชิ้นนี้นะครับเข้ามาอยู่ใน tier เทพเลยครับ เฉพาะบางตัวเหมือนกัน แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับสามารถมาแทนในส่วนของ Weakness Policy ได้ แต่ไม่สามารถที่จะ ทำแบบมันไม่สามารถดัน Weakness Policy ลงไปได้เลยนะครับไอ้ส่วนนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงว่า Weakness Policy มันยังมีข้อดีอยู่ก็คือ มันสามารถแบบถ้าเกมไหนแบบนักแข่งเขาอ่ะยื้อเกมมันยื้อเกมมันนาน โอกาสได้น็อกโอกาสได้ซิดมันต่ำกว่า Weakness Policy จะเหมาะกว่า เพราะว่ามันได้เลือดด้วย แล้วก็มันไม่ต้องเก็บ stack ให้เหนื่อยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ไอเทมอย่าง Accelerator นะครับ มันจะเหมาะมากเวลาใช้คู่กับ Attack Weight สำหรับ Speedster บางตัว อย่างเช่น Fire Arrow อย่างเช่น Leafia Dodorio หรือว่าแอปโซคือตัวที่แบบต้องการ damage ระเบิดระเบ้อเวลามาคู่กันเนี่ยพลังมันระเบิดมากจริงๆครับบอกเลยว่าสายกายภาพเนี่ยได้รับการ boost พลังมาโหดมาก และสายเวทนะครับได้ไอเทมที่จะเพิ่มพลังเวทให้กับตัวเองมากกว่าเดิมหนำซ้ำยังได้ลด cooldown ด้วยครับเพราะฉะนั้นนะไอเทมใหม่เนี่ยผมบอกตามตรงว่าน่ากลัวมากๆจริงๆครับสำหรับใครนะครับที่สนใจสามารถไปจัดได้ตอนนี้วางขายแล้วเรียบร้อยนะครับวันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็คือวางขายไปแล้วเรียบร้อย1วันด้วยนะครับก็สามารถไปซื้อได้ตรงส่วนนี้นะ2ชิ้นนี้นั่นเองครับผมสามารถใช้เหรียญทองซื้อได้สามารถใช้ในส่วนของ Aeon Ticket ซื้อได้ครับผม คุณน้ำขอ stack ให้ผมหน่อยอย่าเพิ่งนะ คุณน้ำผมขอโทษ เฮ้ยโฮลูบี้อย่ามาแกล้งพี่ได้ไหมน้อง โอ้โห โอ้โห สวยจัด บอกเลยจังหวะเมื่อกี้คุณอาร์มคือสวยจัด โห love love คุณอาร์มว่ะ จังหวะเมื่อกี้แม่ง love love คุณอาร์มเลยวะ อาจจะยังเจอเกมหน่วงเหมือนเดิมครับ แต่อย่างน้อยเราก็จะชัวร์มากขึ้น โอ้โหจิกแตกเลยว่ะ โหแรงจัดอ่ะ แม่งพลังแบบพลังแม่งเหลือล้นมาก พอมีไอเทม damage 2ชิ้นอะ
The final stretch! You're on fire!
สวยงาม คุณเจมส์ยังไม่ได้ stack อีกเหรอ คุณเจมส์สู้ๆคุณเจมส์ต้องได้ stack แน่ผมเชื่อ <laughs> บูบีใช่ไหม คุณเจมส์ต้องทำได้คุณเจมส์ต้องมี stack เฮ้ยคุณตัวหลุด โดน โอ้โหกระสุนแม่งเบี้ยวจัด
The final stretch! You're on fire!
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ผมเล็งอยู่นะ ผมเล็งอยู่ โอ้โห stack เน้นๆ
The final stretch! You're in trouble!
เฮ้ยสุดยอด โอ้โหแรงมาก โอเคเรามีลองใช้ attack นะ อือหือ ไอ้ยสตองเก็ตจัดอะ โอ้โหเกือบ โอ้ my god เกือบคูณ2ผมมาแล้ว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 
ええええええ。
คุณเจมส์ คุณเจมส์คุณเจมส์คุยกับผมแป๊บหนึ่งคุณเจมส์คุณเจมส์แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้คุณเจมส์เล็งอะไรคุณเจมส์บอกผมสิ คุณเจมส์ คุณอาร์มอยู่ได้อยู่นะ กำไร อุ้ย เจอไฟแบดเต็มหน้าเลยวะ เฮ้ยมี ไม่แรงมากเลยอะ Tri Attack เราแรงมากเลย
What a goal!
เอาล่ะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับลองมาคุยกันหน่อยครับว่าใครลองใช้ไอเทมใหม่แล้วใส่แทนอะไรกันบ้างแล้วมันดีไหมมันเหมาะมันเวอร์มันแบบโอ้ยมันสุดยอดไปเลยอะไรเงี้ยมาช่วยกันขายของดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีได้ครับจุดอ่อนจุดอ่อนจุดแข็งของไอเทมใหม่ลองมาคุยกันโดยส่วนตัวผมนะครับผมบอกเลยว่า มันให้ความรู้สึกแบบ power up ทุกตัวเลยทุกตัวได้รับ power up มาเลยอะ Held Item ทำให้มี Pokémon เนี่ยมีทางเลือกในการใส่ Held Item มากขึ้นทำให้ตัวละครบางตัวเก่งระเบิดระเบ้อไปเลยโดโรริโอผมแบบ Tri Attack แบบพังพินาศเลยไดดิวเพกไถแบบพังพินาศได้เลยคือบอกตามตรงว่า Held Item ใหม่มาเนี่ยถือว่าน่ากลัวมากจริงๆแล้วมันทำให้เกมเนี่ยสามารถ snowball ได้ง่ายขึ้นด้วยครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรยังไงก็รบกวนทุกคนฝากกด sub ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับดาลิง
Thank you for watching ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์ให้กัน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะ
เก่งมากดาลิงน่ารักที่สุด